สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัเพื่อนๆนี่เลยวันนี้ผมกับป๋าเอ็กซ์มาอยู่ที่
บ Hobby and Toys นะครับเป็นโซนที่เปิดให่ม่ของห้าง
นี
Fortune นะครับจะอยู่ที่ชั้น
ครับ
G
ครับพี่เอ็กซ์
เพิ่งเปิดใหม่เมื่อมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อเมื่อปีใหม่นี่เอง
ครับของเดิมจะอยู่ชั้น 4 ตอนนี้เอาคือเอามาจัดรวมกันเป็นโซนใหม่เลยอยู่ชั้น
ครับ
G จะเป็นแหล่งรวมของเล่น
ครับ อื
โหที่แบบหลากหลายมากนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมว่า
ม อืม
มีอะไรบ้างเอาแบบสั้นๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาเจาะ
ครับ
detail อีกทีเพราะว่าของมันเยอะมากจริง
อ่า งั้นวันนี้พาไปดูรอบๆก่อนนะแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาเจาะทีละร้านให้ชมกันเลย
ไปดูเป็นน้ำจิ้มก่อนเป็นน้ำจิ้มก่อน ไปเริ่มที่ตรงมุมแรกเลยนะครับ
ครับ
อันดับแรกนะครับก็มาที่ส่วนโซนนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ที่เรียกว่า Hot Wheels จะเป็นพวกรถเก่าของเล่นเก่า
ครับ
ก็จะมาชมตรงนี้ได้
โอ้หลายคันเลยนะเนี่ยพี่เอ็กซ์
นะครับ จิ้ม
วันนี้เอาเซิร์ฟเซิร์ฟเบาๆไปก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังผมจะมาเจาะกับพี่เจ้าของร้านอีกทีถึงประวัติความเป็นมาของรถโมเดลในแบบต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
เรามาเจาะลึกเป็นแต่ละที่ มาต่อครับ
ดูบรรยากาศรอบๆกันไปก่อน
ต่อมานี่ก็จะเป็นนี่อันนี้ก็จะเป็นนะครับร้านที่เรียกว่าบอสกบบอสกบนะครับ
มาสายของสุ่มนะครับของสุ่ม
สังเกตดูจะมีรูปหนวดอันนี้ก็จะเป็นตอนนี้กำลังฮิตก็ทำกล่องสุ่ม
โอ้ สวัสดีครับพี่กบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับผม
ครับ ครับสบายดีครับพี่
นี่สัญลักษณ์เขาก็คือต้องเจอกันจบมือปุ๊บ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเซาท์ไซด์
ถ้าบริษัทเปิดมามีตังค์นี่ไม่มีนะอันนี้
ของบอสกบก็จะมีของสุ่มแล้วก็มีของเล่นหลากหลายมากมายนะครับอันนี้เราแบบน้ำจิ้ม
วินเทจวินเทจเอาตอนนี่
อืม
ปึ๊บไล่ไปเรื่อยๆ
บ้านเก๋เลย
ของวินเทจทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
คราวนี้ จะมาดูเป็นพวกของเล่น
โอ้ อะไรนะอีกาใช่ไหมพี่เอก
เป็นอีกานะครับจากเรื่องอีกา
อ่าครับ
อันนี้ก็จะเป็นของร้านคุณเก๋มาดูหูเต็มเลย
อ๋ออันนี้คือร้านพี่เก๋รัชดาโอ
ใช่เก๋รัชดาเก๋รัช้ดาไม่รู้เจ้าของไปไหนแล้วก็ไม่รู้อยู่แถวๆนี้แหละ
โหนี่น่าจะครบทุกตัวเลยเปล่าไม่รู้นะพี่เอก
เยอะมากนะครับก็จะมีหลากหลายแต่ว่าของร้านเนี่ยนอกจากตัวที่เราเห็นตรงนี้แล้วเขาจะมีตัวเด็ดพิเศษอีก
ครับ
ตัวเด็ดพิเศษที่เขาจะให้คนมาถ่ายรูปได้ขนาด1
อืม
ต่อ 1ของจริง
อ๋อเหรอฮะอยู่ไหนอะพี่เอก
มันก็คือ ตัวที่เรียกว่าโบยะฮารุมิจิพระเอกมาดู
อ๋อตัวพระเอกโอ้
นี่ตัวพระเอกของเรื่องเลย
ย
นี่ปอลองนั่งดู
นี่นี่นี่มาอันนี้ครับ
นะครับนี่คือตัวเอกของโบยะฮารุมิจิ จากเรื่องอีกาโรงเรียนอีกา
นี่
นะครับ ผ่านร้านคุณเก๋มานะครับก็มีอีกหลายร้านนะครับ คือเหมือนก็โซนนี้จะเป็นโซนรวมของเล่นทุกร้านมารวมกัน
<laughs> ครับ
นะครับแล้วไปเรื่อย
เอ้าพี่เอ็กซ์พาดูต่อเลย
ๆมาดูต่อนะครับ เนี่ยจะเป็นของเล่นที่เขามาฝากขายกันที่นี่ก็จะเน้นเป็นของเล่นฝากขาย
ครับ อื
นะครับไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ
ม อ๋อเป็นตู้แบบใครอยากจะมาฝากขายก็ติดต่อมาได้อ่า
ติดต่อได้เลย อันนี้ก็เป็นส่วนของร้านของคุณเนยเขาก็จะเป็นเนี่ย
อืม ครับ
มีของเล่นเก่าโบราณมากมายนะครับเป็นตู้ให้เช่านะ
อื
ใครสนใจก็มาดูที่ตู้ว่างแล้วก็เอาของมาฝากขายได้
ม โอ้โหดีจังเลยนะครับมีแบบนี้ด้วย
นะครับ
เนี่ยหลายอย่างเลยนะครับ หลากหลายนะครับ เพื่อนๆแวะมาเที่ยวชมกันได้นะครับ เดินทางมาก็ใกล้แค่ Fortune Town แค่นี้เองนะพี่เอ็กซ์
มีไคลแม็กอีกจุดหนึ่ง
นั่งรถไฟฟ้ามาแป๊บเดียว
มีไคลแม็กอีกจุดหนึ่งอยากให้ดู
ครับ
มาดูโซนนี้โซนนี้โซนนี้ก็เป็นงานฝากขายเหมือนกันนะครับก็จะมีหลากหลายเนี่ยก็จะมีคนเอาของมาลงตู้มีของเล่นของสะสมมากมาย
อืม อื ม
Okay.
มาดูของเด็ดที่สุดนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณปอมาดูอะไรนี่
ครับพี่เอ็กซ์อะไรเหรอครับี่
น อะไรนี่อะไร
เอ้ยโอ้โห
นี
นี่อัตตากิโตช็อปของพี่เอ็กซ์นี่เองไง
่ อันนี้ร้านผมก็มาเช่าพื้นที่เขาเหมือนกันนะครับก็เช่าพื้นที่ไว้ 1ตู้ในนี้ก็จะเอาของจากร้านผมที่อยู่ทางร่มเกล้านะครับก็เอามาวางจำหน่ายที่นี่เนื่องจากที่เนี่ยมันเป็นจุดที่ว่าเป็นแหล่งรวมอยู่กลางเมืองมีรถไฟฟ้าผ่านรถไฟฟ้าใต้ดินผ่านอย่างเงี้ย
อืมครับ ครับ อื ม ครับ อืม ใช่เดินทางสะดวกมากครับที่นี่
เดินทางสะดวกก็คือเราก็เอาของมาลงที่นี่
แล้วที่นี่เปิดทุกวันใช่ไหมพี่เอ็กซ์
เปิดทุกวันครับ5 โมงเช้าถึงประมาณ2ทุ่มนะครับ
อืมครับ 5 โมงเช้าถึง2 ทุ่มโอ้โหเลิกงานยังแวะมาได้สบายๆเลย
มาเยี่ยมชมก็ได้ ครับ เราก็จะมีพนักงานขายประจำอยู่
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับขายประจำอยู่ของมีหลากหลายมากมายนะจะเป็นของเก่าของเล่นใหม่มีเต็มหมด
อืม
นะครับของเล่นแบบกาจาปองของเล่นทั่วไปมีหมด
อืม
Oh my
ครับผม
นะครับ
god.
อืมโอ้ยนี่ของเล่นเก่าๆเต็มไปหมดเลย
ครับ มีให้หลากหลายนะครับแล้วเราก็จะมีมุมให้สำหรับนั่งพักผ่อนบางคนมาอาจจะมาอยากนั่งคุยกันเขาก็จะมีโต๊ะให้นะครับโต๊ะนั่งคุยนั่งพักผ่อนกันเต็มไปหมดเลย
อืม อืม โอ้นี่ มีนี่ด้วยมีพวก watch game ด้วยนี่เผื่อใครสนใจ
มีเกมวอตมีอะไรเยอะแยะหมด
นี่เกม watch เกม watch ครับ
คือของเล่น เนี่ยเห็นไหม นะครับ
นี่ครับเกม watch ในตำนานนี่ เมื่อก่อนนี่ต้องไปซื้อในร้านนาฬิกา
ของแร่ๆหายากมีหมดนะครับก็มาดูได้ที่ร้านนี้ครับ
อืม อุ้ยเกมปาแมนนี่เก่ามาก ครับใครชอบของเล่นเก่าๆแวะมาเลือกชมเลือกช็อปกันครับ
จบตรงนี้ จบตรงนี้มาจบ วันนี้นะครับคุณปอเราถือว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับเป็นโซนที่
ครับพี่ เออ
Hobby and Toy เนี่ยอยู่ที่ห้าง
ครับ
Fortune ชั้น G
ครับ
วันนี้เราแบบน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวเราจะมีแบบมาเก็บแต่ละจุดแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง
ใช่เดี๋ยว
วันนี้แค่ทำความรู้จักก่อน
จะมาถ่ายแต่ละร้านให้ชมกันแบบละเอียดเจาะลึกกันไปเลยว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับโอเคครับยังไงฝากไว้กับที่นี่
Hobby and Toy Fortune Town รัชดา
Hobby and Toy Fortune Town รัชดาชั้น G ว่างๆแวะมาเยี่ยมมาเที่ยวชมมาช็อปมาสนุกมาพูดคุยกับเจ้าของร้านจะยังไงก็ได้หมดครับ
ได้เลยครับ ครับได้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับผม โอเคครับบ๊ายบาย
สำหรับนักสะสมทั้งหลายนะครับที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับหรือว่ามาช็อปนะฮะก็สามารถมาได้ทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาเลยนะครับณห้าง Fortune Town รัชดาชั้น G